Facebook หลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เขามีวิธีการทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ 1. ปรับแต่งเพจให้ดูน่าสนใจ เลือกรูปโปรไฟล์และภาพหน้าปกที่ชัดเจน สื่อถึงตัวตนและเนื้อหาของเพจได้เป็นอย่างดี และอย่าลืมกรอกข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเราลงเพจให้ครบถ้วนด้วยครับ 2. เพราะคอนเทนต์คือหัวใจของเพจ เน้นเนื้อหาที่มีคุณภาพน่าสนใจ มีความหลากหลายทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอ และอย่าลืมโพสต์อย่างสม่ำเสมอด้วยครับ 3. อย่าลืมกระตุ้นการมีส่วนร่วมของลูกเพจ คอนเทนต์ประเภทตั้งคำถามช่วยกระตุ้นให้ผู้ติดตามแสดงความคิดเห็น หรือแชร์ประสบการณ์ได้ง่ายมากที่สุดครับ หรือว่าจะจัดกิจกรรมแจกของรางวัลให้ลูกเพจเข้ามาร่วมสนุกก็สามารถทำได้เช่นกันครับ 4. อย่าลืมใช้ประโยชน์จากเครื่องมือของเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook Insight เครื่องมือช่วยวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ติดตาม Facebook Ad เครื่องมือยิงแอดไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ และอื่นๆ อีกมากมายครับ การเพิ่มยอดผู้ติดตามต้องใช้เวลาครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องอย่าถอดใจและลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ รับรองว่าเพจของคุณจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าหากใครอยากได้ตัวช่วยในการขายของผ่าน Facebook แล้วก็อย่าลืมมาใช้งานฟีเจอร์ iChat Pro ของระบบ iChip กันนะครับ เพราะเรามีฟีเจอร์มากมายที่ช่วยการขายง่ายขึ้นเป็นเท่าตัว แล้วครั้งหน้าโค้ชเจมจะนำความรู้อะไรดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีก ฝากกดติดตาม iChip ในทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับ